ให้สเปคคุ้ม ราคาดี เมื่อเทียบกับแถวพระรามเก้าคือที่นี่คุ้มกว่าเยอะเลยครับ ชื่อฮั่นครับ อายุ ยี่สิบหก ปี ทำงานเป็นพนักงานบริษัทเอกชนด้านไอทีอยู่ย่านพระรามเก้าครับ เพราะว่าใกล้รถไฟฟ้าครับ เดินไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วครับ สเปคของที่นี่คือห้องใหญ่ตกแต่งดีมากเลยครับ พื้นที่ใช้สอยส่วนกลางใช้ได้เยอะมากเลยครับ คุ้มค่ามาก ที่ไม่ได้ซื้อแถวพระรามเก้าเพราะว่าแถวนั้นต่างชาติเยอะครับ แออัด ผมก็เลยมาดูที่นี่เพราะว่าที่นี่ให้สเปคคุ้ม ราคาดี เมื่อเทียบกับแถวพระรามเก้าคือที่นี่คุ้มกว่าเยอะเลยครับ ก็สำหรับเพื่อนๆหรือใครที่กำลังมองหาคอนโดอยู่นะครับ ผมมองว่าที่นี่คุ้มมากเลยครับ ทั้งใกล้รถไฟฟ้า ใกล้ห้างสรรพสินค้า ใกล้ออฟฟิศ แล้วก็หาของกินง่ายมากเลยครับ ถ้าไม่ได้อยู่เองก็ปล่อยให้เช่าก็ได้ครับ คิดว่าปล่อยได้ง่ายมาก ยังไงก็ลองแวะเข้ามาดูก่อนได้นะครับ